สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ จะพาทุกท่านนะครับ ไปโละสินค้าพร้อมๆกันนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ โทรมาหรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนราคาก็ ไม่ได้ fix ตาม นั้นทั้งหมดนะครับ ก็จะมีลด ได้ ตามลูกค้าร้องเข้ามานะครับผม ถ้าตัวไหนมาสูงก็ไม่สามารถที่จะลดได้เยอะนะครับ แต่ตัวไหนมาต่ำๆก็สามารถลดให้ได้นะครับผม ก็ไปดูในส่วนของ power amp กันก่อน ตัวนี้เป็น power amp ประกอบนะครับ หม้อแปลง EI ลูกใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีคาบา4ลูกประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาเปิดในส่วนของด้านในให้ดูนะครับ ก็จะมี ฮีชิงแยกฝั่งนะครับ TR ข้างละ 5 คู่นะครับ ตัวนี้ 15 นิ้วนะครับ ข้างละ 3-4 ดอกนะครับ แรงๆนะครับผม มีน้ำหนักนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ สัญญาณ Input เป็น XLR กับ Jack Phone นะครับ ขั้วต่อสายลำโพงก็จะเป็นในส่วนของ Speakon แล้วก็ขั้วดำแดงประมาณนี้นะครับผม สภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับผม ตำหนิไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้ก็ พิเศษสำหรับวันนี้นะครับ 4,200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ rack นะครับ เป็น rack ABS ขนาด 3U นะครับผม ขนาด 3U นะครับ ประมาณนี้ของ Modify นะครับ Modify ประมาณนี้เลยนะครับ 3U ลึก 16 นิ้วนะครับ มีหูจับยกให้แบบนี้นะครับ สวยๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ 1,150 นะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ rack นะครับ Compact นะครับ ขนาด 3U ลึก 19 นิ้วยังอยู่นะครับ ตัวนี้อ่ะ วันนี้ 2,000 บาทพอนะครับ 2,000 บาท แล้วก็ไปในส่วนของ Power Amp นะครับ Microtech นะครับ คาว Microtech 3600 VZ นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp ประกอบนะครับ หน้าคาว ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้TR นะครับ เยอะเลยนะครับ ข้างละประมาณ 10 กว่าคู่นะครับผม เป็นหม้อแปลงสีคอลูกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ ลูกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ พัดลมระบายอากาศ4ตัวนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าพวกนะครับ แต่ก็ ไม่เยอะนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ พิเศษสำหรับวันนี้นะครับ 8,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ 18 นิ้วข้างละ2นะครับ อิ่มๆนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ไปในส่วนของ power amp หน้าคาวอีกตัวนะครับ 3600 VZ ตัวนี้ดังข้างเดียวนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็นก๊อปไมค์ทีนะครับ ไม่ใช่แท้นะครับผม บอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับผม <coughs> บอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับผม heatsink แยกฝั่งนะครับ คาปาลูกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ อยู่2ลูกใหญ่ๆพัดลมระบายอากาศมีตัวเดียวนะครับหม้อแปลงมี2ลูกนะครับ มี2ลูกนะครับ ตัวนี้ แรงนะครับผม <coughs> ดังข้างเดียวตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ มิกนะครับMG 82CX นะครับ8ช่องข้อแค่1ช่องคือช่องนี้นะครับผม นอกนั้นใช้งานได้ปกตินะครับ 1,200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ Multicom Pro XL นะครับ ตัวนี้เป็นแท้ USA นะครับผม คอมเพรสเซอร์นะครับ 1,600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ประมาณนี้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นในส่วนของ Power Cloud 2402 นะครับ แท้เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผม ใช้งานปกติเลยนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับ ผมก็จะลงไว้นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถเปิดด้านในให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแท้นะครับบางทีก็ ถ้าไหนสนใจนะครับ ทักมาได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนอกรอบนะครับ โปรสำหรับวันนี้นะครับ 14,000 นะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับ 14,000 พร้อมจัดส่งนะครับ คาวไมโครเทค2402 นะครับ แท้ USA นะครับผม ดอกลำโพงก็ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นดอก P Audio นะครับ รุ่น 2242 18 นิ้วนะครับผม 18 นิ้วนะครับ ย้อนดูคลิปได้นะครับผมถ้าทำรายละเอียดอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ดอกละ 1,500 บาทนะครับผมโครงหล่อนะครับ 1,000 วัตต์นะครับโครงหล่อ 1,000 วัตต์ แล้วก็ บอร์ดควบคุมไฟพานะครับ เหลืออยู่1ตัวนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ 990 นะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ Power ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับผม PEC 688B นะครับ บอร์ดไดแบบจานบินนะครับ ประมาณนี้นะครับผม TR เยอะอยู่นะครับ ไม่นับไม่ถ้วนแล้วก็ หม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับ มีคาบา ด้านหน้าอีกนะครับผม แล้วก็ด้านหลังอีกนะครับ เยอะอยู่นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2-3 เล่นได้นะครับ ใหญ่ๆประมาณนี้เลยครับ ใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ 6,700 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้วต่อสายลำโพงเป็นดำแดงนะครับ เป็น สัญญาณอินพุตเป็น สายแจ็ครุ่นเก่าแล้วก็ XLR นะครับผม ในส่วนของคราวนะครับ 3600 VZ นะครับ ตัวนี้ชี้ดังข้างเดียวนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อีกตัวนึง 3600 VZ เหมือนกัน ตัวนี้ ปกติใช้งานปกตินะครับ ก็มีสินค้าประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ รีบๆโทรมานะครับ เป็นราคาเซลล์นะครับผม ไปแล้วครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ